หนุ่มกะลากับมหากาพย์เงินหาย หกสิบหก ล้าน เรื่องจริงหรือละครฉากใหญ่ ประเด็นที่หนึ่ง หนุ่มกะลาฟ้องภรรยาและเพื่อนสนิทยักยอกเงิน หกสิบหก ล้าน หนุ่มกะลาเผยว่าพบหลักฐานการโอนเงินจากบริษัทเข้าบัญชีส่วนตัวของจูน เพ็ญชุลีภรรยาและเพื่อนหญิงของจูนที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานบัญชีรวม สี่ร้อย ห้าสิบสอง ครั้งเป็นเงิน หกสิบหกล้าน สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หนุ่มกะลามอบหมายให้ทนายเดชายื่นฟ้องทั้งสองคนในข้อหาทุจริต โดยอ้างว่ามีหลักฐานชัดเจนและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด มุมมองของชาวเน็ต บางคนมองว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะหนุ่มกะลาไม่น่าจะโกหก ในเรื่องเงินขนาดนี้ และการมีหลักฐานการโอนเงินก็ชัดเจน แต่บางคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจหรือเพื่อปกปิดเรื่องอื่นๆ ประเด็นที่สอง หนุ่มกะลายืนยันไม่เอาเงินคืนขอแค่ปิดหนี้ให้ หนุ่มกะลาเผยว่าเขาไม่ต้องการเอาเงินคืนแม้จะมีหลักฐานชัดเจนว่า ภรรยาเอาเงินไปแต่ต้องการให้ภรรยาเอาเงินมาปิดหนี้ให้แทน หนุ่มกะลาอ้างว่าเขาไม่ติดใจเงินแต่ต้องการให้ภรรยาออกมาชี้แจงว่าเงินหายไปไหน มุมมองของชาวเน็ต บางคนมองว่าหนุ่มกะลาอาจจะทำแบบนี้เพื่อแสดงออกว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินแต่ต้องการให้ภรรยาออกมาสารภาพความผิดและอาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชน แต่บางคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นการวางแผนล่วงหน้าเพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง ประเด็นที่สาม หนุ่มกะลาเผยสเตทเมนต์เงินเข้าบัญชีภรรยาตลอด เก้า ปี หนุ่มกะลาเผยว่าเขาเพิ่งรู้ว่าภรรยาโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองตลอด เก้า ปีและก่อนหน้านี้เขาไม่เคยสงสัยเรื่องเงินเลย หนุ่มกะลายืนยันว่าเขาเลี้ยงดูภรรยาและครอบครัวอย่างดีมาตลอด ยี่สิบห้า ปีและไม่เคยมีปัญหากับภรรยาเรื่องเงิน มุมมองของชาวเน็ต บางคนมองว่าเป็นเรื่องน่าสงสัยว่าทำไมหนุ่มกะลาถึงไม่เคยสงสัยเรื่องเงินมาก่อน และอาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจรู้เห็นเป็นใจหรืออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินนี้แต่บางคนก็เชื่อว่าหนุ่มกะลาอาจจะไม่รู้เรื่องจริง และเพิ่งมาทราบเรื่องหลังจากที่ภรรยายอมรับความผิด ประเด็นที่สี่ หนุ่มกะลาบวช สิบห้า กรกฎาคมเพื่อหนีปัญหา หนุ่มกะลาเผยว่าเขาแพลนจะบวชในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เพราะรู้สึกเหนื่อยกับข่าวและอยากใช้ชีวิตสงบสงบ หนุ่มกะลาอ้างว่าแพลนบวชมีมานานแล้ว แต่เพิ่งจะได้บวชตอนนี้เพราะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มุมมองของชาวเน็ต บางคนมองว่าการบวชของหนุ่มกะลาอาจจะเป็นการหนีปัญหาหรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชน แต่บางคนก็เชื่อว่าเขาอาจจะต้องการใช้เวลาทบทวนชีวิตหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น